สิบต่อสิบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาดูเทพโยเดี่ยวตะกร้อนะครับ
ดีครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ เทพโยได้เสิร์ฟ
ขึ้นที่สูงหน่อยนะครับ ทักทายทุกท่านนะครับ เป็นสนามที่ สี่ของเทพโยวันนี้นะครับ ที
นักกี่ฬาพร้อมนะครับสิบ
เข้ามาเตะนะครับ
ต่อสิบ
เป็นสนามสน.ประเวศนะครับ ใต้ทางด่วนอ่อนนุชนะครับ เดี่ยวฝั่งโน้นกับชุดดุลนะครับ เจ้าสนามครับ
ดี
หนุ่มและนั่นครับ ลากเตะทุกลูกนะครับ ตะกร้อเกมสิบสามนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะแต้มสูสีครับ วันนี้ซ้อมๆกันที่ สี่พัน บาทนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมมาดูคัมภีร์แต่ก็กำลังคุยอยู่นะครับ อืมขู่เขาหนักเลยบอกว่าต่อก็สามแต้มนะครับสำหรับเจ้านนท์นะครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ สิบต่อสิบ
สิบต่อสิบเนาะ ต้นเกมเริ่มขึ้นมานะครับ เจ้าดุลนำไปเจ็ดต่อหนึ่งครับ โอ้โหเทพโยครับ
เปิดดีครับ
เห็นไหมครับ ไปเปิดคัมภีร์หน้าไหนมาไม่รู้ครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
อืมลากเตะเลยนะครับ โดนเจ้าดุลขึ้นนำเจ็ดต่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้ไล่มาเป็นสิบต่อสิบนะครับ เกมสิบสามเท่านั้นนะครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ สิบต่อสิบ
สิบต่อสิบครับ เสิร์ฟไปเทพโยครับ หัวเปิดเจ้าดุลเตะแน่นอนโอ้เหยียบแล้วครับ โอ้โห วิ่งเอาท้องมารับเลยครับตรงนี้
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
สนาม
กีฬาพร้อมนะครับ
สน. ประเวศนะครับ ถนนอ่อนนุชครับตรงมาเรื่อยครับ
สิบ ต่อสิบ
มาถึงวงแหวนอยู่ใต้วงแหวนนะครับ เทพโยจับตะกร้อขึ้นมาไปไหนครับ หัวแปดมิติครับ ลูกนี้ครับ
ดีครับเปลี่ยนเสิร์ฟเทพโยได้เสิร์ฟ
ถ้าเทพโยข้ามหัวก็รับยากครับ ทักทายทุกท่านนะครับ นี้ไหลมาจากสนามบางนานะครับ เมื่อกี้ปาโย่งกับเหลือเฟือเตะไปแล้วครับ
สิบ ต่อสิบ
เจอกับนี้ครับ พี่ชัยนี่ครับ โอ้โห ไปแล้วคำบีแต่ก็ครับ
ดีครับได้แต้มครับเทพโยเสิร์ฟต่อครับ
อืเสิร์ฟ โอ้โห เป็นพิษจริงๆครับ ลูกเสิร์ฟนะครับ พี่โย่งกับเหลือเฟือนะครับ เจอกับพี่ชัยนะครับ ดาบชัยนะครับ ดาบชัยกับเจ้าอ้วนนะครับ
อย่าให้เกินเลยเส้นสองเยอะนะครับนักกีฬาครับ
พี่โย่งนำไปสิบเอ็ดต่อห้าครับ
ผมถือว่าขาเหยียบอยู่เส้นสอง ครับแต่ไม่เยอะนะครับถ้าเยอะผมจะปรับฟาวล์นะครับเพราะว่าสอง
พลิกแพ้ครับ นัดไก่แจ้มาเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะ
ต้องระวังนะอย่าอยู่ในเส้นสองเยอะนะครับ
ไม่เลยเส้นสองเยอะนะครับสิบเอ็ด
สิบเอ็ด ต่อสิบสอง
สิบเอ็ด โอ้ไปแล้วครับ
ดีครับได้แต้ม
ลูกเดียวเกมแล้วครับ โอ้โหดูครับลูกเสิร์ฟเทพโยกล้าออกนะครับเทพโยบอกว่าเวลาเตะตะกร้อนะครับไม่ว่าจะเดี่ยวหรือสองสองนะครับ
สิบเอ็ดต่อสิบ
ห้ามมายืนใกล้นะครับห้ามมากระซิบบอกนั่นบอกนี่นะครับ ถ้าคนบอกแล้วบอกว่าเล่นไม่เป็นครับวันนี้ก็เลยปล่อยให้เทพโยจัดการเองเลยครับ ทีมงาน โดนนำเจ็ดต่อหนึ่งคือไม่พูดแล้วครับ สนามสนประเวศนะครับสนามตัวนี้นะครับ นี่นะครับสุดยอดสุดยอด
วันแล้วที่เขาจะให้เป็นชื่อเทพ
โอ้สมควรแล้วเป็นชื่อเทพนะครับ สุดยอดเลยครับกองเชียร์ตอนนี้กำลังตามตะกร้อนะครับ
นำเขาสามต่อเก้านะครับเทียบอยู่ตอนแรกนะครับ ฝั่งนู้นนำสามต่อเก้านะครับ
สามต่อเก้านะครับ
ราคาสามหนึ่งนะครับ
ตามเขาอยู่หกแต้มนะครับเจ็ดต่อหนึ่งเก้าต่อสามนะครับเทพโยไล่มานะครับ ว่าจะไม่ไลฟ์สดแล้วนะครับแต่เห็นเกมมันๆครับ น้องฝั่งโน้นเตะดีนะครับจับตะกร้อได้ลากเตะเลยนะครับ จับได้ลากเตะลากเตะเหมือนกับนาวินเลยนะครับ
เดี๋ยว
แต่บังเอิญลูกเสิร์ฟไม่เหมือนนาวินครับ
บอกเขาเขาสิแค่บอก
เทพโยบอกว่าลูกเสิร์ฟนาวินครับเอา
เอาอย่ารอกันครับอย่ารอกันครับอย่ารอกันบอลบอลบอลไฟบอล โอ้ยบักนั่นจะกวนหน้าดางไฟอีกแล้ว มันจะไปทางเริ่มนี้ก็ไปบักกันกันได
เอ่อ ต้องพักประมาณสิบห้านาทีนะครับ เพราะว่า กว่าจะ
ไม่เป็นไรครับโยรอได้ถึงเที่ยงคืนครับ
ไฟจะติดนะครับ แล้วแต่นักกีฬานะครับแต่ว่าผมขอแบบว่าพักสิบห้านาทีขอไฟจะมานะครับ
ประมาณประมาณห้านาทีโยม
เพราะว่ามันนับลูกนับดอกนะครับ แล้วแต่นักกีฬานะผมไม่ได้ว่านะครับ
แล้วแต่นักกีฬานะครับ ถ้าโดนไฟกว่าไฟจะมาครับสิบห้านาทีครับ
ผมเป็นกรรมการไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับขอพักสิบห้านาทีนะครับขอให้ไฟได้มาครับเพราะว่าจะได้สู้กันเต็มที่นะครับ
บอกเขานำไฟดับ
เอายังไงครับฝั่งโน้นครับนั่งครับฝั่งโน้นนั่งครับ
สิบสิบนาทีสิบนาที
แต้มตอนไหนแต้มตอนนี้
สิบสองต่อสิบ เหลืออีกลูกเดียว
พอฝั่งนี้เหลือลูกเดียว ฝั่งโน้นเอาไหมครับ
อ๋อบนยางไปเหยียบสายไฟเป็นเคสบอก
เออพูดเต็กบอกเนี่ย
ไปเก็บมาก่อนไปดึงสายไฟเขาเคย เป็นเคสบอก
บางบอลมันยางตกน้ำบางห้ามันยางตกน้ำมันซื้อหรอก
อ๋อ
ขนาดเกิดแปลเลยมัน
บอกว่าเป็นเคล็ดนะครับ แต่ก็ครับ
ไปดึงสายไฟก็หลอกเลย
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับดูบรรยากาศไปแป๊บหนึ่งรอไฟมานะครับตอนนี้ไฟมาข้างเดียวนะครับ กรรมการบอกว่า อ่ะมาทักทายท่านผู้ชมหน่อยนะครับ
ไม่นานครับไม่นานประมาณสิบถึงห้านาทีนะครับเดี๋ยวก็มาครับเพราะว่าเราต้องรอให้
พี่เจมีคนดูดู
ครับผม
ล็อกอยู่ไหมผมผมล็อก เจ็ด
สุดยอดเจ็ดต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อเจ็ดหรือเปล่า
เออหนึ่งต่อเจ็ดสุดยอดครับ
เสิร์ฟสามมิติตอน
ลูกเสิร์ฟสามมิติ
ตอนไฟติดปุ๊บเทพโยจะแพ้ปั๊บ
อาแยะไอปากหมา โอ้ ไม่น่าไลฟ์สดมันเลยว่ะ เมื่อไฟติดมันจะแพ้มันบอกดูดิมันพูดดิ สวัสดีครับติ๊กวานะครับ อืมบังนนมาบังนนไปถอดปลั๊กไฟมา <laughs> นนประเวศไปถอดปลั๊กไฟครับ
บอกมันยากแล้วไปเอาเคสเอาเคส
โอ้กว่าไฟจะมาเนี่ยรอตายหาเลยกำลังไหลเลยนะครับมันเนี่ย เอาจริงเลยครับเอานึกว่าเขาพูดเล่นจริงเหรอครับ
เป็นผู้นำกับการเป็นผู้ตาม
แสดงว่าเคยเจอนะครับ <laughs> ปาติ๊กบอกว่าเคยเจอมาแล้วนะครับ อือหือ รอนานซะด้วย เหลี่ยม เกมแรกมานะครับพี่โย่งกับเหลือเฟือนะครับเจอกับเจ้าอ้วนนะครับเสื้อลายนั่งโน้นนะครับเป็นตัวคุมให้ดาบชัยนะครับ พี่ชัยข้ามกับพี่โย่งนะ ตะกร้อนำขาดเลยนะครับพี่โย่ง สิบเอ็ดต่อห้า พี่ชัยเสิร์ฟ ทีเดียวสี่ลูกรวดเลยครับ เก้าต่อสิบเอ็ดคราวนี้พอเก้าต่อสิบเอ็ดก็ โอ้ไม่รู้จะออกไหนแล้วครับห่างกันแค่สองแต้มนะครับ วันนี้ครับเตะกันทั้งวันนะครับนักกีฬากลับหมดแล้วครับ พอดีทีมงานปีศาจกับเทพโยมาก็เลยรอรับให้นะครับน่าจะเหลี่ยมสุดท้ายครับเหลี่ยมนี้ครับ แต่นี่เสร็จบอกว่าจะเข้า สามสี่ ต่อนะครับ แต่ไม่รู้ สามสี่ มีนักกีฬาหรือเปล่านะครับ วันนี้ที่ สนามป๋าพลนะครับสนามชนะรุ่งแสงนะครับ ค่ายจุฬามาสามเหลี่ยมเข้าหมดทั้งสามเหลี่ยมเลยครับ เอ๊ะใช่ไหมสองเหลี่ยมครับสองเหลี่ยม จุฬามาสองเหลี่ยมนะครับ มี พี่แว่นนะครับพี่แว่น กับ เจ้าเตยนะครับ แลกข้ามกับ โปโลโน่กับเจ้าเต้จุฬานะ สู้กันไม่ได้เลยครับก็ เตะไปเตะมานะครับสู้ความแข็งแกร่งของโอโลโน่ไม่ได้นะครับพี่แว่นแนวนะครับ ก็น่าจะ ชิงรางวัลเยอะทีเดียวครับไม่ว่าขานอก ขาในนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่กุ้งครับนี่เทพโยกำลังเดี่ยวครับเทพโยกำลังเดี่ยวนะครับ
อ่านักกีฬากำลัง รอรถนะครับ กลัวไหมว่า อ๋อคือบอสเดี๋ยวลงมานะครับ
แล้วก็อีกเหลี่ยมสองก็เสียโมดนะครับเดียวกับผาหลันนะครับ ชิงเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทไม่เยอะครับ เงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทนะครับแต่จับ ขานอกเพิ่มสิครับเสียโมดอืม เตะกันนานเหมือนกันนะมันจริงๆครับเสียหลันนะครับสะพานแพงนะครับน้องชายพี่หมานสะพานแพงนะ เจอกับเสียโมดนะครับ วงเวียนยี่สิบสองนะครับ แต่เสียโมดมีอีกเหลี่ยมหนึ่งแรกข้ามกับเจ้า ชิดแพ้นะครับ
พี่เดียวไม่เดียวไม่เดียว ถ้าผมนั่งแล้วถ้าผมนั่งแล้วผมวิ่งรอบเสือไม่ได้แล้วทีนี้ อายุมากมากกว่าเขา
ก็ ไม่ต้องนั่งเลยครับอย่านั่งทำไมล่ะครับ ฝั่งโน้นนะครับแต้มนำไปแล้วพอเทพโยบีบมาเรื่อยเสิร์ฟไม่ข้ามเลยนะครับ เสิร์ฟไม่ข้าม พอได้เสิร์ฟก็เสิร์ฟไม่ข้ามนะเทพโยเสิร์ฟไปเรื่อยๆไหลที่ลูกลูกเลยตามทันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เทพโยเหลือลูกเดียวนะครับสิบ สองต่อสิบตอนนี้รอไฟนะครับไฟข้างนั้นนะครับดับนะครับนะ ไฟข้างนี้ติดนะครับ แต่เทพโยอยากเล่นนะครับแต่เจ้าถิ่นไม่เล่นครับบอกว่ารอไฟนะครับ สิบห้านาทีนะครับ ประมาณนั้นนะ นานเหมือนกันนะไฟสิบห้านาทีเนี่ยอือหือ
ใช่เหนื่อยแล้วเหรอ
อ๋อนี่มาสนามประเวศอ่าที่ อ่าไอเป็ดกับเทพโยมา เมื่อวันพฤหัสก่อนอ่ะเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ สนาม ประเวศนะครับ แต่วันนี้นักกีฬาเขาจะกลับแล้วครับพอดีพวกนี้มาถึงช้านะครับ มาหอดซ่านะครับ น่าจะใช่ครับปาติกนะ ผมว่างั้นแหละ ถ้าไม่มาก็ อือหือ แปลกครับ รอแป๊บนึงนะครับเหลือลูกเดียวนะครับสำหรับเทพโยนะครับ รอไฟแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าดุลก็สามลูกครับ เทพโยจะได้เสิร์ฟนะครับตอนนี้นะครับ สำหรับเจ้าดุลไม่มั่นใจนะครับในการเสิร์ฟเท่าไหร่นะครับ
ไปมาแล้วครับ
เอ๊ะแต่ มันคือมาสาเนี่ยมันเป็นอะไรวะ
มันเป็นอันนี้ไงไอ้มันเป็นไอ้อย่างเขาแบบเขาใส่ไง
หรอ
เวลามัน
อ๋อ
มันบ่แม่นสตาร์ทเทื่อแรกไงถ้าเกิดมันสตาร์ทเทื่อแรกมันจะได้
อืม ตาทางนี้มันก็ละสายป่ะ ไฟมาจะใส่ไฟซุ่มนี่
ไฟอันนี้แหละไฟไอ้ ใส่ร้าน
บ่ คือไปต่อมาได้
มันแบบนี้เขา
โอ้ อ๋อ อ๋อแต่อันนี้เขาติดเอาเองกันบ่เนี่ย รอแป๊บหนึ่งนะครับคัมภีร์ตะกร้อนะครับว่าจะไปเด็ดศึกได้เปล่านะครับ เทพโยครับ วันนี้วิ่ง
คนที่ชื่ออะไร คนที่เดี๋ยวชื่อชื่อดูดู
อ๋อชื่อดุลครับ เตะดีครับเจ้าดุลเตะดีถือว่าเตะดีครับ เสิร์ฟดีครับลูกนี้ถ้าเสิร์ฟได้แบบนี้เกมแน่นอนครับ ไม่รู้จะไป ซ้ายหรือไป ขวาแล้วครับลูกเสิร์ฟคราวนี้ สวัสดีครับเสียใหม่ครับ อ่าเริ่มมาแล้วครับไฟ หนึ่งหลอดแล้วครับนะครับ ฮ่าฮ่าหมันมาหมดนี่เต เตะกับปลามันกับวัฒนาโอ้ยเสียไม่เอ้ยผมก็ได้จังจะวางในรถ มันหลันผมกับเมียเล็กแพ้ขาดครึ่งเลยครับ สู้ว่าได้
มาเรียบ
ดีแต่ว่าได้ไป
มันใจกูบอกว่า
ค่ายเวลา ไปเล่นขานอกเขาได้มานิดหน่อย สี่ห้าพันนี่แหละครับ โอ้เจ้าพัดวันนี้สุดยอดเลยนะ เข้าไม่ทันตอนเจ้าพัดเดียวกับเจ้าตั้มนะ แต่ถ้าเข้าไปก็จะเล่นตรงข้ามพัดแหละครับ พอผมมองดูแรกสามสี่ลูกแรกโอ้โหไปใหญ่เลยครับสองสามลูกครับแต่มาได้เก๋าทีหลังนะครับสุดยอดเลยครับ เสกอุดรนะครับพินบุรพานะครับเทพพรด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะรอ เกมเทพโยเกมนะครับรอแป๊บเดียวนะครับ เทพโยเหลือแต้มเดียวครับ
ลูกเสิร์ฟไฟดับเลย
ลูกเสิร์ฟไฟดับครับมาแล้วหลอดเดียวครับเหลืออีกหลอดหนึ่งนะครับเหลืออีกหลอดหนึ่งเหลืออีกหลอดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังมาครับ เพราะว่าเทพโยจะได้เสิร์ฟนะครับเพราะว่าแต้ม ขึ้นต้นมาใหม่เจ้าดุล เตะ สายฟ้าแลบเลยครับเสิร์ฟเทพโยเนี่ยวิ่งรอบสนามเลยครับ เจ้าถิ่นขึ้นนำเจ็ดต่อหนึ่งนะครับ ทีมงานเทพโยนี่พูดไม่ได้แล้วนะครับ ยอมจ่ายตังค์นะครับ เหลี่ยมนี้ สี่พัน บาทนะครับท่านผู้ชมครับ หานอกนิดๆหน่อยๆ มารับแขกให้สำหรับเทพโยคนเดียวนะครับ ธรรมดาเขาว่าจะเตะกันคู่นี้เคยถามกันเตะที่สนามพัฒนาการนะครับ พัฒนาการหรือว่าศรีนครินทร์นะจำไม่ได้นะครับ หนึ่งหมื่นบาทนะครับเทพโย ไม่ไหวนะครับ เลยในมานี่เทพโยอยากเล่นนะครับบอกว่าอยากเล่นนะ จัดเลยครับ สบายดีเกาะชัยบุตรนะครับ ตีซุนๆนะครับ รอแป๊บเดียวนะครับไฟมาแล้วหลอดหนึ่งนะครับเหลืออีกหลอดหนึ่งนะครับถ้ามาอีกหลอดหนึ่งก็เตะกันได้นะครับ ว่าเทพโยจะชนะหรือเปล่านะครับ เมื่อคืนนี้เทพโยก็ชนะนะครับ ให้เจ้าหินเป็นคน คุมให้นะครับ เจ้าหิน กับเทพโยนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นซุปเปอร์แลนะครับ กับเจ้าหาน สวนผักนะครับ เอามาแล้วครับอันที่สองมาแล้วครับ กรรมการก็ขึ้นแท่นแล้วครับ เหมือนกับสนามแบดเลยนะครับมาดูครับเทพโยจะเกมหรือเปล่าครับ ถ้าเทพโยชนะเกมนี้ก็ได้ค่าน้ำมันกลับ บ้านแล้วครับ
ไอ้ไอ้บอล ไอ้บอลมึงวางแผนกูเหงื่อเหงื่อเหงื่อยุบนะ อะไร วางแผนอะไรพี่
มาแล้วครับไฟครับ สี่หลอดโอเคครับ มาเทพโยครับ เทพโยมา
ตั้งสุดครับ สิบสองต่อสิบลูกเดียวเกมครับ
ลูกเดียวเกมครับ ได้ครับ ได้ไหมครับ โอ้โหครับลูกนี้ครับ
ตายแล้ว
เจ้าดุลครับ
สิบ ต่อสิบสอง
สิบต่อสิบสองครับ เทพโยไปไหนครับ โอ้โหปาดเต็ม
ดี ตามแผนนักกีฬา
เต็มตีนเลยครับ เต็มเท้าเลยนะครับ มาดูครับสวัสดีครับ
สิบสอง
พี่วันนะครับ
ต่อสิบลูกเดียวเกมครับ
ไปยังได้ครับซ้ายยังแน่นครับโอ้ย
ดีครับ
อือหือ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ ตัวเลขเสิร์ฟครับ
มาดูลูกเสิร์ฟของเจ้าดุลมากนะครับเจ้าถิ่นนะครับ
สิบต่อสิบสอง
สิบต่อสิบสองครับ มาติดหัวเทพ ถึงไหมครับ โอ้ได้ไหมครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ ยอดแล้วครับแต้มแล้วครับสิบเอ็ดแล้วครับ เอาจริงแล้วครับเทพโยเอาจริงแล้วครับคัมภีร์เปิดหน้าที่สิบแปดแล้วครับ
ต่อสิบสอง
ยังได้ครับไปไหนครับ หวาดเสียวจริงๆครับลูกนี้ครับ
เทพโยได้เสิร์ฟครับ
เทพโยน่าจะไม่รอด <laughs> อ่ะห่างกันแค่แต้มเดียวนะครับลูกเดียวเกมครับ ครั้งที่สามของเทพโยครับเสิร์ฟไปไหนครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ
ไล่ซ้ายสองแต้มเลยนะครับ
สิบสองต่อสิบเอ็ดลูกเดียวเกมครับ
สองเม็ดแล้วเสิร์ฟไปไหนครับ ขวาหลงไหมครับไม่หลง
ยังดีครับ
โอ้โหลูกนี้ไม่หลงนะครับติดหลังเท้านะครับ
นักกีฬาพร้อมครับ สิบเอ็ดต่อสิบสอง
สิบเอ็ดต่อสิบสองครับเสิร์ฟแล้วครับ ยังอยู่ครับ โอ้โหอย่างนี้หายใจได้ครับอีกเครื่องหนึ่งครับเทพเป็นไงครับ
เกมเสิร์ฟครับเทพโยได้เสิร์ฟครับ
ไปไหนครับ
นักกีฬาพร้อมครับสิบสองต่อสิบเอ็ดลูกเดียวเกมครับ
สิบสองต่อสิบเอ็ดครับ โอ้โห เทพโยครับ โอ้โหเป็นไปได้ครับเทพโยสมกับมีคัมภีร์ตะกร้อจริงครับ สุดยอดจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆครับ ตะกร้อนะครับชนะไปสิบสามต่อสิบเอ็ดแต้มนะครับ สวัสดีนะครับเจ้า เพชรนะครับ สุดยอด
ลูกเสิร์ฟมันต้องมีรหัส
ลูกเสิร์ฟต้องมีรหัสนี่ครับอย่าให้เขาชนะครับคุยอาทิตย์หนึ่งก็ไม่หายแล้วครับคราวนี้ นั่งกลับกับผมครับหูหนวกแน่ผมคราวนี้น้ำลายเปียกหมดเลยแล้วครับข้างหูผมครับ ถ้าเขาชนะ โอเคนะครับ ก็ ก็พลิกชนะเขาได้ยังไงครับ
โอ้ยชนะได้
ชนะได้ไหนวะนนท์ โดนนำไปตั้งเยอะนี่ครับ สงสัยอ่อยไว้นะครับ เดี๋ยววันหลังเจอกันใช่ไหม
เดี๋ยวเจอกันใหม่
เดี๋ยวเจอกันใหม่โอเค โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม พบกันโอกาสหน้านะครับขอบคุณมากครับเทพโยชนะไปสิบสามต่อสิบเอ็ดนะครับ สวัสดีครับ